สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้ององุ่นกันที่มาแล้วก็น้องเพชรคฑาวุธด้วยนะครับ วันนี้ก็ตามคำเรียกร้องใช่ไหมน้ององุ่นที่เราจะมาเปิดตัวนางเอก เอ็ม วี ของเรา
ใช่แล้วค่ะ จริงๆนางเอก เอ็ม วี คือหนูเอง โอ้ยช็อตช็อตแรงมาก
ขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่ก็คือแม่แม่ถามมาเยอะไงว่าแบบเออนางเอกมีใคร
ใช
คือเขาก็ request มาว่าอยากได้ศิลปินท่านหนึ่งแล้วกัน
่ อืม
นะครับ แต่ว่าคือคือเราเราเราทำอะไรกระทัดรัดแล้วมันรวดเร็ว
เออศิลปินเท่านั้นคือหนู
อีกแล้วเรารอบนี้ช็อตไม่ได้แล้วไงโอเคครับ
<laughs> โอเค
ก็เลย วันนี้ครับมาเปิดตัวพี่วิปครีมให้พี่เขาแนะนำตัวเองไหมว่าไงหรือน้ององุ่นจะแนะนำอ่าให้ให้ให้พี่แนะนำเอาเลยครับ
โอเคโอเค เอ้ยพี่แนะนำสิแนะนำแนะนำ
สวัสดีค่ะ ชื่อวิพิมนะคะ ชื่อจริงชื่อนางสาววิภาดาคุณกุณศค่ะ อายุ ยี่สิบ ปีแล้ว ยังไงก็ฝากผลงานพวกเราด้วยนะคะ
ครับก็กับเพลงนี้ ชื่อเพลงว่าอะไรจ้าน้ององุ่นจ๋า
กว่าสิฮอดมือตายจากกัน
ตอนนี้สภาพ
ใช่ จะตายจริงๆแล้วนะคะ
ใกล้แล้วครับดูนี่คือเมื่อเช้าก็ไม่อัดเลยนะโอเคครับก็
อืม
ฝากติดตามผลงานของเราสามคนด้วยแล้วกันนะครับ
จริงๆแล้วพระเอกนางเอกอะ
อืม
ก็คือข้างหลัง
ใน ในเขาเรียกว่าอะไรนะใน เอ็ม วี แล้วก็เสียงเพลงด้วยนะฝากทุกๆอย่างเลยฝากทุกๆช่องทางด้วยนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามผลงานเพลงนี้ด้วยกันสำหรับน้องเพชรนะอ่ะองุ่นฝากผลงานตัวเองครับ
ค่ะ ยังไงก็ฝากผลงานนะคะ กว่าสิฮอดมือตายจากกันนะคะ
แล้วก็ผลงานตัวเองด้วยติดตามได้ที่ไหนครับ
อ่า ผลงานของหนูนะคะ สามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube ซองเดอนะคะ เดี๋ยวจะ cover เพลงหรือว่าเอ่อทำเพลงลงทางกับค่ายซองเดอเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เราติดตามด้วยนะคะ
ที่ไหนได้อีกครับ
อ่าแล้วก็ Facebook นะคะ น้ององุ่นกันที่มานะคะ แล้วก็ TikTok ไอ จี น้ององุ่นกันที่มาค่ะ
อ่าโอเคครับแล้วก็นางเอกของเราครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะ ช่องเอ่อ ไอ จี กับ Facebook นะคะ วิปครีมวิภาดาภาษาอังกฤษค่ะ
อันนี้ก็ต้องบอกไว้ว่าสำหรับใครนะที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะน้ององุ่นอยากจะติดต่อพี่เขาไปเป็นนางเอก เอ็ม วี ใช่ไหมหรือว่า
ค่ะ
แสดงอะไรก็ได้พี่เขารับได้หมดนะครับถ้าตังถึงถ้าตังถึงนะครับก็
รับได้หมด โอ้ย
ฝากด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆฝากติดตามพวกเราด้วยสามคน
โอเคค่ะ
กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่ากว่าสีฮอดมืดตายจากกัน
กว่าสิฮอดมือตายจากกัน
นะครับก็ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับแม่ๆบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ไปเอา